เอ้ยต้องทั้งหมดดิทั้งหมด เฮ้ย skill 2ผิด วันนี้เขามาแชร์กลัวโดนแย่งตำแหน่ง เรียบร้อยแล้ว เรียบร้อยแล้ว อ๋อมันเอา flicker มา ดีนะมันไม่เอาไอ้นี่มา อย่างดีทำหน้าที่ดี โซโล่เพื่อนผมหมอ โซโล่เพื่อนผมหมอ เห็นเขาแบบบอกว่าเป็นหนักก็เลยก้าวเยอะ อะไรอะไรวัยรุ่น นี่ นี่ โอ้ อ่ะคึกจัดเลย แน่นอนดีดปะ เฮ้ยใจเย็นเพื่อน อย่าลุมดิอย่าลุมผมดิ เอาหายไปไหนแล้ววะมาดิมาดิมาดิโหได้ทุกตัวตอนเนี้ย มาดิ มาดิได้ทุกตัวได้ทุกตัวได้ทุกตัว ขอเพนต้าได้ปะล่ะ ไม่เอาแล้วไม่เอาเพนต้าแล้ว เอาดิเออ เอาไปเลยหนึ่ง ตาหน้าพี่แบกผมด้วย ตีไปส่งให้เรียบร้อย โห skill ไม่โดนแม่ ด้วยอ่ะสุดยอดปะล่ะ ปากช่องเลย เห็นอีกที ไม่เห็นเอาอีกทีอย่างเอา เฮ้ยเพื่อน เอาผมขึ้นมาทำไม โกงเหมือนกันนะเนี่ย โอ้โดน สวย สุดยอด
Enemy has been defeated. An ally has been defeated. Enemy double kill. You have defeated an enemy.
โอ้เรียบร้อยเลย ยังยังยัง ยังยังยังก่อน เออ ต้องอย่างนี้ คุณแล้วโรงเรียนเองมีฉีดวัคซีนไหมล่ะน้อง
An enemy has been defeated. Your team has destroyed a tower. Bloodbath.
โอ้ ไม่ได้เลยอะ ได้สักตัวเลย อืม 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 ใจเย็นใจเย็นเพื่อนฝูง โอ้ ทีเดียว กันกะว่าจะกลับไปกันคลิป จะจบเลยดีกว่า เราเล่นแบบรัดกลุ่ม รัดกลุ่ม จบ สวัสดีพี่กะเพราเลยนะครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับ คลิปสนุกสนุกของพวกเรานะครับเวลาไลฟ์ก็ 6 โมงเย็นถึง 4 ทุ่มนะครับ ที่เพจ Taohuyee Ch ครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยครับ แล้วก็คลิปจะลงเป็น 1 คลิปต่ออาทิตย์นะครับ ลงวันเสาร์ไม่ก็วันอาทิตย์ครับ อยู่ที่การตัดต่อของเราว่าจะไวแค่ไหนครับ ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ